อนันดา ณัฐ ณิชชา วิวาห์แล้วค่ะ ทางทีมงานขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ กับงานวิวาห์ในครั้งนี้นะคะ เต็มไปด้วยความสุขที่อบอวลไปด้วยกลิ่นของความรักค่ะ อนันดาและแฟนสาวอย่างสาวณัฐนั่นเอง หลายคนเองคงจะได้เห็นโมเมนต์กันไปก่อนหน้าแล้วนะคะ กับการถ่ายพรีเวดดิ้งที่สวยมากๆเลยทีเดียวแล้วค่ะ เป็นการถ่ายแนวนูดหลายๆอย่างที่เมื่อเห็นแล้วสะดุดตาและได้รับเสียงตอบรับดีจริงๆนั่นเป็นเพียงแค่พรีเวดดิ้งค่ะ กับวันนี้ 19 กุมภาพันธ์ เป็นวันดีค่ะ คู่บ่าวสาวก็ทำพิธีมอบดอกไม้นะคะ เป็นการขอขมาให้กับครอบครัวทั้งสองฝ่าย อย่างคุณพ่อจร คุณแม่แก้วสิริ เอเวอริงแฮม แล้วก็คุณแม่วิยดา และคุณแม่สุชัญญาค่ะ ซึ่งเป็นคุณแม่ของฝ่ายเจ้าสาวนั่นเอง ซึ่งหลังจากเสร็จพิธี อนันดาและครอบครัวเดินทางไปยังวัดราชบพิตรสถิตมหาสิมาราม ราชวรวิหารค่ะ ซึ่งก็ขอเฝ้าขอพรจากสมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายกในเวลา 9:19 น.ตามเวลาฤกษ์งามที่กำหนดค่ะ เพื่อความเป็นสิริมงคลนั่นเอง ก่อนที่ช่วงค่ำคืนวันเดียวกันนั้นนะคะ ก็จะมีจัดพิธีฉลองมงคลสมรสค่ะ ณ โรงแรมคาเบลล่ากรุงเทพ ทางทีมงานเองต้องขอแสดงความยินดีกับคู่บ่าวสาวด้วยค่ะ